สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแดนนี่แจงอีกมุมสาเหตุปีนเข้าบ้านหลังแม่มิ้วกี้ ไปรยาไลฟ์สดแฉทั้งน้ำตาจากกรณีที่คุณแม่ของมิ้วกี้ ไปรยาได้ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตาโดยระบุว่าอดีตลูกเขยแดนนี่ดานิเอลเบรสซิ่งปีนรั้วเข้ามาในบ้านก่อนจะมีปากเสียงใช้คำพูดต่อว่าไม่สุภาพพร้อมถ่ายคลิปคุณแม่ตอนเสียงดังไว้จนกลายเป็นเรื่องดราม่าขึ้นมาอีกครั้งล่าสุดทางด้านแดนนี่ได้ออกมาเคลื่อนไหวมาไลฟ์ชี้แจงโดยมีการติดแฮชแท็ก save ครอบครัวพร้อมเผยว่าปกติเป็นคนไม่ชอบพูดเรื่องส่วนตัวไม่ชอบพูดเรื่องในครอบครัวเข้าใจว่าเป็นบุคคลสาธารณะแต่ในบางมุมลูกเราเพิ่ง5 ขวบครึ่งไม่ใช่ว่ามีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจแล้วเขาจะรับไหวนี่คือสิ่งที่ตนไม่ค่อยพูดอะไรคำว่าครอบครัวของผมคือคนที่อยู่ด้วยกันมาหลายๆปีมีลูกด้วยกันมีความรักที่เกิดด้วยกันพอเวลาที่สถานะเปลี่ยนไปมันไม่ใช่ว่าต้องฆ่ากันห้ำหั่นสู้กันอย่างน้อยในฐานะพ่อแม่หากวันหนึ่งลูกจะไม่มาเห็นพ่อแม่ฉันห้ำหั่นกันจะเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งหลังๆคนถามว่าทำไมไม่ค่อยลงสตอรี่กับลูกเพราะช่วง2 เดือนหลังลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างคือดวงใจแต่ผมกลับไม่ได้เจอดวงใจของผมเพราะตรงกับช่วงที่ลูกปิดเทอมและหน้าที่ที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกคือผมจะเป็นคนไปส่งลูกที่โรงเรียนหน้าที่ตรงนี้เลยหายไปอย่างน้อยก็ขอ FaceTime คุยกับลูกหรือไม่ก็ส่งข้อความเสียงไปหาก็มีการตอบโต้กันช่วงแรกๆหลังๆทักไปไม่มีใครตอบกลับโทรไปก็ไม่รับไปหาที่บ้านก็ไม่อยู่บางทีมิวกี้ไปทำงานต่างจังหวัดผมจึงโทรหาแม่ยายซึ่งยังเป็นสถานะในตอนนี้แต่ก็ไม่รับสายผมอึดอัดใจจนเหมือนมีแสงสว่างมีฮีโร่คนหนึ่งมาช่วยเป็นทนายคนกลางที่ต้องมีเพราะคงเคยได้ฟังที่อดีตภรรยาบอกว่าต้องการหย่าแต่ผมไม่ยอมหย่าเขาหาทนายเตรียมไว้แล้วแต่ผมบ่ายเบี่ยงจริงๆที่ผมไม่อยากให้ไปถึงตรงนั้นเพราะถ้าต้องฟ้องกันมันก็ต้องสู้กันแต่ผมโชคดีมีทนายคนกลางมาช่วยไกล่เกลี่ยเราทั้งคู่โดยที่ไม่ต้องสู้กันในที่สุดทุกอย่างเคลียร์ว่าผมสามารถเจอลูกได้สามารถพาลูกไปกินข้าวได้บ้างเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วได้เจอลูกเพราะมีประชุมผู้ปกครองหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจออีกเลยจนวันพุธพฤหัสบดีที่ผ่านมาได้ไปส่งลูกที่โรงเรียนการไปส่งลูกในแค่30 นาทีก็มีความสุขที่สุดแล้วเมื่อวันที่1 ถึง 2ไปหาลูกที่บ้านแต่ไม่อยู่จนวันพุธก็โดนห้ามไม่ให้ไปส่งลูกที่โรงเรียนกว่าจะได้ส่งคือวันพฤหัสบดีแต่นี่มันคือหน้าที่เราพอเมื่อเช้าวันเกิดเหตุผมพยายามติดต่อมาตลอดตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามิวกี้ไม่อยู่อาจจะไปมีความสุขอยู่ที่ต่างประเทศแต่ความสุขของผมคืออยู่กับลูกแต่พอติดต่อไปก็ติดต่อใครไม่ได้เลยจนต้องติดต่อไปถึงมิวกี้อดีตภรรยาว่าช่วยติดต่อลูกให้หน่อยโทรไปไลน์ไปคุณแม่ก็ไม่ตอบและเพื่อจะได้รู้ว่าวันนี้จะได้ไปส่งลูกใช่ไหม จนในที่สุดก็ได้คุยกับคุณแม่ในเวลาไม่เกิน3นาทีและได้พูดคุยกับลูกด้วยว่าผมจะไปส่งเมื่อผมไปถึงหน้าบ้าน 7 โมงตรงคนในบ้านน่าจะรู้ว่าตนมาแล้วแต่ก็เงียบก็เลยกดกริ่ง1ครั้งผ่านไป2นาทียังเงียบโทรเข้าไปแม่ก็ไม่รับสายก็กดกริ่งอีก1ครั้งลองโทรอีกครั้งก็เงียบผ่านไปจน 7-8 นาทีเพราะถ้าถึง 7:10 น.ลูกไม่ออกมาคือสายแน่จึงตะโกนหาลูกว่าถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วและครั้งสุดท้ายที่กดกริ่งและโทรหาแม่ก็ยังไม่มีใครตอบจนลูกใส่ชุดนอนเดินออกมาลูกบอกว่าวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าไม่สบายผมก็ตกใจเพราะเมื่อวานตอนเย็นก็ยังคุยกันอยู่ปกติถามลูกว่าไม่สบายเป็นอะไรแต่สิ่งที่ลูกตอบกลับมาคือไม่รู้เหมือนกันแต่ทีนี้พอเขาบอกว่าไม่รู้ว่าไม่สบายเพราะอะไรแต่สีหน้าเขาก็เริ่มไม่ค่อยดีและด้วยความเป็นพ่อการที่มันแค่รั้วบ้านกั้นอยู่และบ้านก็คือบ้านของผมที่ให้ลูกอยู่ตอนนี้คุณจะข้ามไปหาเขาไหมเขามายืนเท้าเปล่าใส่ชุดนอนและบอกว่าไม่สบายคิดง่ายๆเวลาผมลืมกุญแจบ้านผมก็ปีนประจำเป็นเรื่องปกติมากที่ผมปีนรั้วเข้าไปแต่ณตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปคือมีกุญแจแต่เข้าไม่ได้เพราะกุญแจบ้านทั้งหลังโดนเปลี่ยนออกหมดแต่ประเด็นคือลูกยืนร้องไห้อยู่คนเป็นพ่อจะไม่อยากไปกอดเขาเหรอคนเป็นพ่อเป็นแม่น่าจะเข้าใจก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีปัญหากับการปีนรั้วของผมประเด็นต่อมามีคนขอให้เปิดคลิปให้ดูแต่คงต้องผิดหวังเพราะจะไม่เปิดให้สาธารณะดูแน่นอนเพราะไม่ใช่เรื่องที่น่าดูคลิปนี้จะไม่มีใครได้เห็นแต่ถ้าวันหนึ่งอาจจะมีประโยชน์เกิดขึ้นบ้างแต่ตอนนี้ขอไม่เปิดเพราะอยากเซฟครอบครัวจะไม่มีการทำร้ายด้วยกายวาจาก็ตามแต่ที่แม่ออกมาบอกว่าผมเสียงดังทำให้แม่กลัวทั้งๆที่ผ่านมาเวลาไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดเวลาไปต่างจังหวัดผมมีหน้าที่ขับรถแล้วก็จะมีลูกชายและแม่ยายไปด้วยเพราะเป็นห่วงหลานและมีหลานอีกคนไปด้วยก็ไปกัน4คนอดีตภรรยาไม่อยู่เราก็ไปกันก็ยังเคยคุยกันว่าแม้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแต่เราก็ยังแฮปปี้กันได้นะทำอะไรขอให้คิดถึงลูกเป็นหลักการที่เอาสิ่งเครียดๆหรือสิ่งที่เด็กไม่ควรอยู่ในสถานะตรงนั้นอย่าทำเลยเอาเด็กมาเป็นเครื่องมือกับผมก็พอแล้วแต่อย่าเอามานั่งยอมรับว่าเห็นแล้วโกรธเอาลูกผมมาทำแบบนี้เลยเหรอไม่ต้องกลัวว่าคลิปจะหลุดไปไหนเพราะผมไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายใครไม่ว่าครอบครัวจะอยู่ในสถานะไหนผมยังถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวยังเป็นพ่อของลูกจะไม่มีทางทำร้ายใครหวังว่าต่อไปจะมีจุดลงเอยที่ดีสำหรับทุกคนอยากให้ทุกอย่างแฮปปี้การเจอลูกเดือนละครั้งหรือ2เดือน 2-3 ครั้งใครไม่เจอคงไม่เข้าใจท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ